มาเบิ่งฮูกะปูครับผมนี่ แบบใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมสิขุดให้เบิ่งเด้อครับ มาทางนี้ นี่กะปูนะครับ เอาไปทอดกินมื้อแลงครับ โอ้ สิมีกบอยู่บ่นี่ มันคือฮูใหญ่แท้ ว้าว ทุกคน มันคือฮูใหญ่แท้ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับ มาเบิ่งใกล้ๆ โอเค อุ้ย ฮอดแล้วครับ อันนี้เนาะครับ เบิ่ง
อู้ พี่น้อง
นี่ ป๊าด นี่เป็นตัวเถิกเนาะครับ ตัวผู้ เบิ่ง
กล้าม กล้ามใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง
โอ้ อยู่ไหนเนาะ
คือเป็นกบบ่ครับพี่น้อง
จ๊ะเอ๋ เงียบกริบ โอ้ เรียบร้อย แลดแล้วมั้ง อุ้ย น่ากลัว ไหนล่ะ
เจอไหมเนาะ เจอบ่เนาะครับ
มาบ้านลูกไอ้กิง
ไม่
ฮะ
บ้านลูกไอ้กิง
ลูก
อ๋อ
พี่บอกลุบไม่ต้องลุบก็ได้ แล้วแต่ ถ้าจะลุบก็ลุบ แต่ตอนนี้ครับ 1 นาทีแล้ว ยังไม่เห็นอีปูขึ้นมาเลยครับ
พอ
เจอไหม
เฮ้ย
เจอยังเอ่ย
อยู่โคตรลึกครับ
เป็นแค่คนบ้านนาบ้านนอก บ่ได้มีสตางค์เหมือนไอ้คนบางกอก อยู่ตามฟิวตามนาตามคอก ก็ผมนั้นไม่ได้รวย แค่อยากจะร้องเพลงนี้ไปจีบเธอ เพียงเธอได้ฟังมันก็ดีที่สุดเลย มันคงจะดีหากว่าเรานั้นได้เจอ ความรักที่หวานเหมือนน้ำตาลพอเป็น
เอาพอแล้วเด้อค่ะ
จะยังคิดถึงเธอทุกยาม ได้โปรดอย่ามองแค่ทางผ่าน ขอเพียงสักครั้งเธอมองมา เพราะเธอนั้นทำให้โล่งใจ เอ่ยใจน้อยยังคงงง
เอาไปทอดกิน
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว
หน่อย
โอ้โห ขุดอย่างลึก ขุดอย่างลึก ไหน ขุดลึกขนาดไหน ดูตัวปูหน่อยครับ อ่ะ แป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยว ช่วยหน่อย ดูครับ
ดูครับ ขุดโคตรลึก
ดูรูครับ ดูรูครับ
โอ้โห มิดขา เออ นี่ปู
มาเบิ่งฟังพี้นะครับพี่น้อง มาเบิ่งฟังพี้
นี่ทุกคน มีกบนำเนาะครับ อันนี้จะเป็นตัวแม่เนาะครับผม
เอ้ย มีกบ
กบผสมพันธุ์กับปู
เออว่ะ
กบน้อยฮะ
งาดะตรา
โอ้ย กรู
เฮ้ย